สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาปลูกหอมแดงค่ะ หอมแดงนี้ อันนี้จะเป็นหอมแขกนะคะ บังเอิญซื้อหอมแขกมาจากห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วคราวนี้แรกๆเขาก็งอกขึ้นมาแค่ประมาณหนึ่งเซนติเมตร แม่มะลิซ้อนก็ไม่มีเวลาสักทีนะคะ วันนี้ก็มีเวลาก็จะปลูกนะคะ วันนี้ก็จะปลูกหอมแดงกับหอมแขก หอมแขกมีอยู่หัวเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นหอมแดงที่เก็บไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ เริ่มจะรีบแล้ว ก็นำส่วนที่พอปลูกได้มาปลูกนะคะ ก็จะปลูกลงกระถางห้านิ้วและหกนิ้วค่ะ กระถางไม่ใหญ่ เนี่ย กระถางห้านิ้วนะคะ หกนิ้วโดยประมาณ เวลาปลูกเนี่ยกระถางรูเยอะมากนะคะ ก็ต้องใช้ใบไม้สด หรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ เพื่อเป็นการระบายน้ำค่ะ แล้วก็ไม่ให้ดินไหลออกด้วยนะคะ การที่จะปลูกผักหรือว่าปลูกหอมแดงเนี่ยเราต้องผสมดินก่อนนะคะ ดินที่ผสมก็จะมีดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วนนะคะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ แล้วก็ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วนนะคะ ฤดูหนาวเนี่ยควรที่จะใช้แกลบดำด้วยนะคะ เพราะว่าแกลบดำกับขุยมะพร้าวเนี่ยจะช่วยในการอุ้มน้ำค่ะ อย่างขุยมะพร้าวเราก็ต้องนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำแช่น้ำสักคืนหนึ่งแล้วก็ส่งขึ้นมาจากน้ำนะคะ เราก็นำมาผสมดินปลูกได้ ขุยมะพร้าวเนี่ยถ้าเราไม่ล้างน้ำก็จะมีสารเทนนินนะคะ อาจจะทำให้พืชผักของเราชะงักการเจริญเติบโตด้วยเช่นกัน แกลบนะคะ แกลบดิบที่มาใช้ก็ต้องหมักก่อน หมักประมาณสองเดือนค่ะ อาจจะหมักผสมกับ ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้นะคะ ปุ๋ย เราก็ใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็คลุกเลยค่ะ ถ้าเราหมักปริมาณน้อยๆเนี่ยเราก็คลุก คลุก แล้วก็ใส่น้ำ จุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไปด้วยก็ได้ ถ้าไม่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำหมักปลาคลุกลงไปแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ให้มีความชื้นนะคะ มีความชื้นเพื่อให้ แกลบของเราแกลบดิบเนี่ยย่อยสลายนะคะ เป็นเวลาสองเดือนก็จะย่อยสลาย สังเกตแกลบที่เวลาเราจะมาผสมผักปลูกเนี่ยก็จะย่อยสลายเป็นสีดำค่ะ เป็นสีดำจากสีเหลืองๆเป็นแกลบดิบสีเหลืองๆก็จะย่อยเป็นสีดำนะคะ เราก็หมักไว้ประมาณสองเดือนค่ะ แล้วก็มาคลุกเคล้า ให้เข้ากัน นี่ก็จะเป็นดินที่แม่มะลิซ้อนผสมแล้วนะคะ พร้อมที่จะปลูกหอมแดงและพร้อมที่จะปลูกผักชนิดต่างๆได้เลยค่ะ แม่มะลิซ้อนก็จะมีคลิป การผสมดินปลูกนะคะนำเสนอให้ดูนะคะ ก็ไม่ ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ส่วนผสมก็จะมีดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก หนึ่งส่วน แล้วก็แกลบดำหนึ่งส่วน หนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมดเลยค่ะ คลุกเคล้าผสมกันนะคะ แล้วก็นำมาปลูก เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเตรียมดินเตรียมกระถางปลูกผักนะคะ
ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวสับแกลบดำนอกจากจะช่วยอุ้มน้ำให้กระถางผักแล้วทำให้กระถางผักชุ่มชื่นนะคะ ยังช่วยให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ ช่วงนี้กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ปลูกหอมแดงจะดีมากเลยค่ะ จะทำให้หอมแดงนี้ลำต้นสวยใบสวยแล้วก็ หัวใหญ่นะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะปลูกลงกระถางประมาณกระถางละ สามถึงสี่ หัว เพราะว่ากระถางเล็ก ก็เวลาเราปลูกนะคะ เราก็ลิใบหรือว่าเด็ดใบกิน ถ้าภาษา กลางเขาก็เรียกว่า ลอกใบนะคะ ลอกใบล่างกิน เราก็ไม่ต้องซื้อต้นหอมกิน พอเราลอกใบล่างกินปุ๊บ หัวของหอมแดงก็ยังเหลืออยู่ เราก็จะเก็บหัวไว้กินนานๆด้วย ไว้ใส่ต้มยำตำแกงได้อีกนะคะ เวลาใส่ดินปลูกนะคะ จะใส่เต็มเลย ไม่เหลือขอบกระถาง เพราะว่าปิงกระถางเล็กและในอนาคตนะคะ ใบไม้ที่รองก้นกระถางก็จะยุบตัวลง ก็จะทำให้มีขอบกระถางลึกมากขึ้นนะคะ แม่มะลิซ้อนก็เลยใส่ ดินเต็มกระถางเลยค่ะ ถ้าเราปลูกไปสักพักนะคะ ดินในกระถางยุบลง เราก็ปรุงดินคล้ายๆปรุงดินปลูกเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ สูตรเดิม แล้วเราก็มาเติมหน้ากระถาง ก็จะทำให้หอมแดงของเรานะคะ ได้รับสารอาหารเพิ่มขึ้นค่ะ หัวหอมแขกและหัวหอมแดงที่เราเตรียมไว้ก็จิ้มลงไปในดินเลยค่ะ ให้ปลายของหัวหอมโผล่ขึ้นเหนือดินเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วนะคะ ก็วางกระถางตากแดดทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าหอมแดงชอบแดดจัดนะคะ ให้ตากแดดทั้งวันหอมแดงลำต้นก็จะแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี ปลูกหอมแดงเสร็จแล้วก็รดน้ำทุกวันวันละหนึ่งครั้ง จะรดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะ ปลูกประมาณ สามถึงห้า วันหอมแดงก็จะงอกลำต้นก็จะสวยงามค่ะ เดี๋ยวรอดูการเจริญเติบโตของหอมแดงนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็จะยกกระถางหอมแดงไปวางไว้บนชั้นวางผัก เพื่อให้หอมแดงได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันค่ะ
เสียงน้องน้ำหวานกับทองหยอดหยอกกันค่ะ รดน้ำทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้ง ผ่านไปห้าวันนะคะ หลังจากที่เราปลูกหอมแดงลงกระถาง หอมแดงก็งอกแล้วค่ะ กระถางนี้จะงอกก่อนเพื่อนนะคะ กระถางนี้ลำดับสอง แล้วก็กระถางนี้ลำดับสามค่ะ แค่ห้าวันเองนะคะ นี่ อันนี้งอกทีหลังเพื่อน ตอนงอกขึ้นมาใหม่ๆก็หงิกๆงอๆแบบนี้เพราะว่าไม่ได้ตัดปลายหัวหอมออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแขกค่ะ นี่ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ ก็จะเลี้ยงให้โต หลังจากนั้นก็จะเก็บใบกิน อาจจะถอนต้นกินด้วยก็ได้นะคะ ให้เหลือประมาณกระถางละสามต้นค่ะ หัวจะได้ใหญ่ๆ พอเสียงรถนะคะ บ้านอยู่ติดถนน เนี่ย ถ้าแม่มะลิซ้อนพูดเสียงสดนะคะ เสียงรถจะแทรกนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ บ้านอยู่ติดถนนแล้วเสียงรถดังมากเลยนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ ถ้าเขาโตขึ้นนะคะ ก็จะถอนกิน จะเหลือไว้ต้นที่สวยๆ แล้วก็แข็งแรงนะคะ ต้นไหนที่ไม่สวยก็จะถอนกินนะคะ ให้เหลือไว้สามต้นเพื่อให้หอมแดงแตกกอค่ะ หอมแดงเนี่ยเขาจะแตกกอออกมาได้ประมาณ หกเจ็ด ต้นเลยนะคะ แต่นี่กระถางเล็กนะคะ กระถางหกนิ้ว ก็คงไม่แตกกอเยอะเท่าไหร่ พอเหลือไว้ทำพันธุ์ค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็จะถอนต้นกิน แล้วก็เด็ดใบกินนะคะ
การดูแลและบำรุงหอมแดงนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก สองอาทิตย์ต่อครั้งค่ะ ครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอ เวลาเราใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกลงไปเนี่ย เราก็พรวนดินลงไปด้วยนะคะ แล้วก็รดน้ำตามค่ะ แล้วก็บำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเลค่ะ อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร รดทุกๆเจ็ดวันนะคะ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตรเช่นกัน รดทุกๆ สามถึงห้า วันค่ะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตและช่วยปรับสภาพดินนะคะ หรือว่าถ้ากลัวเป็นเชื้อราก็รดด้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยด้วยก็ได้ค่ะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนกาแฟต่อน้ำ ห้า ลิตรนะคะ เราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลบำรุงรักษานะคะ แล้วก็ดูการเจริญเติบโตของหอมแดง จนกว่าจะครบอายุการเก็บเกี่ยวค่ะ หอมแดงจะมีอายุการเก็บเกี่ยว เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ วันนะคะ นับจากวันที่เราปลูกค่ะ หอมแดงทั้งสี่กระถางนี้ก็จะเก็บกินบางส่วนกระถางละต้นสองต้น แล้วส่วนที่เหลือก็จะให้แตกกอแล้วก็รอให้แก่จัดแล้วเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชกิ่งพันธุ์มะตูมแขกกิ่งพันธุ์ผักหวานบ้าน กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่นหน่อกุ้ยช่ายโบราณ แล้วก็เมล็ดผักสลัดเมล็ดมะเขือเปราะและเมล็ดพันธุ์ผักอื่นๆอีกมากมาย มากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะ มีกิ่งพันธุ์ผักโบราณต่างๆมากมายเช่นกัน เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ